ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nikki U S I ค่ะ นี่นะคะแปลกตานะคะเพราะยุ้ยอยู่ด้านนอกเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วยุ้ยจะทำคลิปที่อยู่ในบ้านตัวเองนะคะ แต่วันนี้เนี่ยมีโอกาสพิเศษค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยค่ะยุ้ยมีแขกรับเชิญค่ะ แขกรับเชิญของยุ้ยนะคะ เป็นเพื่อนของยุ้ยเองค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันกับเขาเลยนะคะ จุนเกาะค่ะ
ก็ต้องแนะนำตัวก่อนเนาะจูนก็คือจากช่องจูนโกะเม้ามอยค่ะ ก็เพิ่งกินยามั่นมาเมื่อเช้า มั่นใจว่าคนที่ติดตามช่องวีน่าจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตาจูนบ้าง
อืม
เพราะว่าคนที่ติดตามเกี่ยวกับ story เกี่ยวกับนิวซีแลนด์อ่ะก็น่าจะแบบรู้จักเราสองคนบ้างนะคะด้วยความที่ว่าตอนนี้จูน
ใช่ อืม
holiday ก็เลยตั้งใจว่าจะเที่ยวตั้งแต่เหนือสุดของนิวซีแลนด์แล้วก็ลงมายันใต้สุด ทีนี้พอลงมาใต้สุดปุ๊บก็เลยจะต้องผ่านพิกตันก็ต้องมาหาเจ้าถิ่นเขาหน่อยค่ะ ก็เลยแวะมาหายุ้ย
โอ้ยยินดีมากเลยแล้วนี่จูนนี่คือแบบเอารถขึ้นเรือเฟอร์รี่
เอ อ
แล้วก็ขับแบบว่าเที่ยวใต้เลยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็คือขั้บตั้งแต่เหนือ
โอ
แล้วก็เอารถเนี่ยขึ้นข้ามเรือแล้วข้ามมาเกาะใต้เพราะว่านิวซีแลนด์มันจะเป็นสองเกาะนะคะ
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
เราก็เราเวลาเราจะข้ามมาอีกข้างนึงคือเราต้องขึ้นเรือมา
อืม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 แนะนำไหมถ้าแบบว่าใครอยู่เกาะเหนือแล้วอยากจะมาเที่ยวเกาะใต้แบบให้เอารถขึ้นเรือมาอะไรเงี้ยมันมี
อืม
process อะไรที่มันแบบว่าควรจะทำหรือว่าไม่ควรทำไหม
โอ้ยดีมากเลยเดี๋ยวไงเดี๋ยวชวนไปดูคลิปที่ช่องจูนนะเพราะทำไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่ะตามไปช่องจูนโกะเมาส์มอยนะคะเดี๋ยวยุ้ยจะขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วเดี๋ยวตามลงไปข้างล่างนะคะ
<laughs> ทำไว้แล้วทำแล้ว เออก็คือรีวิวไว้แล้ว ค่ะ ได้รีวิวไว้แล้วว่าเราจะเอารถเนี่ยข้ามมายังไงสำหรับคนที่ไม่ได้คิดจะนั่งเครื่องมาเนาะ
อืม
เราอาจจะเช่ารถมาหรืออะไรมาแล้วก็จะได้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่จุดเหนือสุดของเกาะใต้แล้วก็ลงไป
อืมเที่ยวให้ครบเอาให้ทุกเม็ดนะคะ
เออ
ตอนนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันก็เป็นช่วงอากาศที่แบบว่ามันก็ไม่ได้แบบหน้าร้อนจัดเนาะจูนแบบว่าเลือกทำไมเลือกมาช่วงเนี้ย
อ๋อวันได้วันหยุดได้วันหยุดได้
อืม
holiday
แล้วเราเลือกวันหยุดได้ไหม
ได้
holiday เราเลือกแบบว่าเราจะเอาช่วงไหนอย่างนี้ได้ปะ
จริงๆแล้วเนี่ยวีซ่าทำงานอ่ะมันจะมีช่วง holiday เนาะ
อืม
แล้วก็ถามว่าเลือกได้ไหมมันอยู่ที่ว่าเราคุยกับนายจ้างเรา
อืม
บางคนเขาก็ครบปีหนึ่งแล้วก็มา holiday หรือบางคนอาจจะปีครึ่งหรือบางคนอาจจะอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วแต่ทุกอย่างคุยกับนายจ้างเราเลือกได้
อืม อืม
แล้วก็ดูจากความเหมาะสมของงานว่างานเราเนี่ยจะลาหยุดช่วงไหนได้
อ่า
อืม
งั้นก็แสดงว่า จูนเที่ยวรอบเกาะเหนือมาแล้วเรียบร้อยหมดแหละ
ใช่
ขับรถเที่ยวรอบเลย
ใช่
อืม เออเออดีน่าสนุกเนาะแต่เกาะเหนือน่าจะอากาศดีกว่า
ใช่
เออหมายถึงอุ่นกว่าอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่เนี่ยลงมาเริ่มหนาวแล้วแต่งตัวจะไม่ค่อยเหมือนทางอยู่เกาะเหนือละเอ
<laughs> เนี่ยจูนก็ถามยุ้ยว่ายุ้ยไม่หนาวเหรอว่ายุ้ยรู้สึกว่ายุ้ยชิน
อ ใช่
เอออยู่นี่เนาะ
ใช่นี่หนาว
เออยุ้ยชิน
เหมือนมาจากคนละโลกเหมือนมาจากคนละโลกอืม
อืมยุ้ยชินอากาศไงยุ้ยอยู่ที่นี่ทุกวันแบบว่าเออก็ก็อย่างเนี้ยเห็นว่าเด็กคนที่เดินผ่านผ่านเนี่ยเขาใส่สายเดี่ยวอะไรอย่างงี้กันเลยนะ
<laughs> ไม่ได้
เออแล้วเราเนี่ยป้าๆเนี่ยเอเชียสองคนเนี่ยก็จะใส่เสื้อแขนยาวนะอะไรประมาณนี้มีแขนยาว
ไม่ได้ <laughs> นี่มีฮูดด้วย
เดี๋ยวนะจูนเมื่อกี้จูนบอกว่าจูนเที่ยวตั้งแต่เกาะเหนือมาเกาะใต้เลยเที่ยวได้นานแค่ไหนอะ
อืม อ๋อ ก็ทริปเนี้ยคือเราอะได้วันหยุดหนึ่งเดือนใช่
เดือน
เออ
มันมันนานมากเลยนะ
ใช่ใช่คืออย่างนี้
คือเที่ยวแบบ full time ไม่หยุด stop กลับไปทำงานแล้วกลับมาต่อ
ไม่ไม่ก็คือเที่ยวยาวๆเลยหนึ่งเดือน <laughs> คุณคุณป้ามองคุณป้ามองโต๊ะข้างๆมอง
<laughs>
เขาเขาคงงงนะเราพูดภาษากะเหรี่ยงอะไรกันวะอะไรเงี้ยเออก็ต่อต่อก็
อืม What นานขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
อุ้ยจำได้ว่าตอนยุ้ยทำงานที่ไทยนะยุ้ยได้เวลาวันหยุดทั้งปีนะยุ้ยได้หยุดแค่สิบวันอะไรประมาณนี้เองนะ
อืม อืม แต่ที่นิวซีแลนด์อย่างนี้จะบอกว่าไม่ว่าไม่ว่าเราเนี่ยอย่างจูนเนี่ยใครๆที่ตามช่องจูนเนี่ยจะรู้ว่าตัวจูนเนี่ยถือ
เฮ้ย
work visa เนาะไม่ว่าคุณน่ะจะเป็นต่างชาติมาถือ work visa ที่นิวซีแลนด์หรือคุณเป็นคนนิวซีแลนด์อยู่แล้วเนี่ยมันจะมีกฎหมายอันนึงที่คุณจะได้ก็คือคุณจะได้ holiday
อืม
หมายถึงว่า คุณหยุดคุณก็ยังได้เงินเอ่อถ้าให้คิดง่ายๆให้คิดภาพตามง่ายๆก็คือคุณทำงานครบหนึ่งปี คุณจะได้ holiday สี่สัปดาห์ ครบหนึ่งปีคุณได้ holiday หนึ่งเดือนแล้วในหนึ่งเดือนเนี่ยคุณสามารถที่จะไปทำอะไรก็ได้กลับไทยก็ได้
อืม
คือคุณไม่ต้องทำงานเลยนะ แต่คุณยังได้เงินอยู่ เป็นเงินที่คุณได้จากการทำงานเนี่ยแหละ
อืม
เขาจะโอนมาให้เหมือนกับที่เราทำงานอยู่
อ่า
หรือคำนวณเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ก็ได้ อย่างสมมติว่าคนมองว่าอุ้ยงี้ครบหนึ่งปีแล้วเราต้องหยุดแต่เราไม่มี plan ที่จะหยุดเราอาจจะยังไม่รู้จะทำอะไรใช่ปะ
อืม
คุณก็ทำงานสะสมไปก็ได้ อาจจะต้องประมาณปีครึ่งปีสามเดือนแล้วคุณค่อยหยุดเขาก็จะเอาทั้งหมดเนี่ยมาคำนวณประมาณ
อืม อืม
แปดเปอร์เซ็นต์
อ่า
ให้คุณไปหยุด คุณอาจจะหยุดสี่ week ห้า week แล้วแต่คุณเนาะแล้วก็เอาเงินก้อนเนี่ยให้คุณมาใช้
อื
มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงได้หยุดนานแล้วก็เที่ยวได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องรายได้
ม โอ้ อ่า
เพราะมันมี holiday pay ตรงนี้เข้ามา
ใช่ใช่เราก็สามารถที่จะนำเวลาช่วงเนี้ยสามสิบวันอ่าสี่สี่สัปดาห์ช่วงเนี้ยกลับไทยได้ด้วยอะไรด้วยไปทำอะไรแล้วแต่เราอยากทำเลยเนาะ
อืม ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เออแล้วอยากอยากถามว่าสมมติว่าเรามีวันหยุดเนี่ยแต่ว่าเราแบบว่าเราไม่ได้อยากหยุดคือเราเราจะทำงานต่ออย่างนี้เราทำงานได้ไหม
ที่จริงได้นะ
อื
ก็มันก็มันก็จะย้อนกลับไปที่พูดไปเมื่อกี้ว่าสมมติว่าเราอ่ะไม่อยาก
ม
holiday
อืม
แต่ทุกทั้งหมดเนี่ย อย่าเอาคำพูดจูนเป็นหลักนะ ทั้งหมดเนี่ยต้องคุยกับนายจ้าง เพราะว่า
อ่าใช่สำคัญ
นายจ้างแต่ละที่เนี่ยเขาจะมีนโยบายไม่เหมือนกัน บางที่เขาอาจจะบังคับเลยก็ได้ว่าครบปีหนึ่งไล่ให้คุณไป
อืม
holiday เลย
อ่า
คุณจะมีแผนไม่แผนเรื่องของคุณ คุณต้อง holiday เราต้องหาแผนเอง หรือบางที่เขาอาจจะแล้วแต่เราเอาถ้าคุณไม่มีแผนคุณก็ทำงานต่อไป
อืม
แล้วคุณยังไม่ต้อง holiday ก็ได้ แล้วคุณก็เก็บสะสมเงินตรงนี้เอาไว้ แล้วก็เก็บสะสมเวลาเอาไว้
อ่า
เออ แล้วคุณก็ค่อยไปหยุดตอนนั้นก็ได้คุณอาจจะได้ห้าสัปดาห์หกสัปดาห์ แล้วก็ได้เงินเพิ่มขึ้นก็ได้
อ่า
ตรงนั้นก็ได้ด้วยเหมือนกัน
โอ้ดีเนาะเป็นอะไรที่ดีดีดีมากๆเลยแหละ
ใช่ ใช่ แล้วอันเนี้ยคือไม่ใช่เฉพาะคนนิวซีแลนด์นะ คืออันเนี้ยใครก็ตามที่มาทำงานที่นิวซีแลนด์ก็จะได้ตรงนี้ด้วยกันเพราะมันคือกฎหมาย
อืมอืม
เออ
อ่า
อันนี้อยากให้รู้เพราะว่าบางคน
ต้องเป็นงานประจำไหมต้องเป็น permanent position ไหมถึงจะได้อย่างเงี้ย
จริงๆพาร์ทไทม์ก็ได้ อันเนี้ยคนไม่ค่อยรู้
อ่ะฮะ
ตรงที่ว่าพาร์ทไทม์เนี่ย บางทีอ่ะมาทำแค่ไม่กี่วัน แล้วคิดว่าเอ้ยเราทำงานไม่ครบปีอ่ะ
อืม
เราจะได้ holiday pay ตรงนี้ไหมพาร์ทไทม์ก็ได้นะยุ้ย
โอ
เขาจะคำนวณให้
้
แปดเปอร์เซ็นต์บอกได้เลยนะว่าใครมาทำงานที่นิวซีแลนด์แล้วไม่ได้ตรงเนี้ยผิดกฎหมายฟ้องร้องได้นะ
อืม อื
ย้ำว่าฟ้องร้องได้ต้องได้
ม
อย่างสมมุติว่า ทำงานอย่างอย่างจูนทำงานบางที่อย่างเงี้ยทำงานสี่เดือน
อืม
เขาจะเอาชั่วโมงการทำงานทั้งหมดในสี่เดือนที่เราทำงานเนี่ยมาคำนวณเขาจะมีสูตร
อืม
จูนอาจจะยังไม่รู้ลึกถึงสูตรในการคำนวณตรงนั้นเนาะคำนวณเป็นสูตรปุ๊บพอลาออกปุ๊บจูนจะได้เงินมาก้อนหนึ่ง
อืม
อืมอาจจะสองพันเหรียญหรืออะไรประมาณเนี้ยนะก้อนนั้นเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า holiday pay แล้วก็เอามาใช้ในช่วงที่ว่าเราอาจจะรองานไม่มีงานหรือเราอาจจะไปเที่ยวก่อนที่จะเริ่มงานใหม่
อืม อา
ก็เป็นเรื่องเดียวกัน
อา
เออ แต่คนอ่ะเข้าใจว่าต้องเป็น full time ถึงจะนั้น part time ก็ได้กฎหมายคือยังไงต้องให้
Full time เท่านั้น เนาะเออ อืม
เดี๋ยวขีดเส้นใต้มากเลยนะ ต้องต้องได้ต้องได้
ก็ย้ำกันไว้นะคะว่าถ้าเกิดใครเนี่ยได้งานที่นิวซีแลนด์หรือว่า
อืม อืม
ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ช่วงนี้เขาจะใช้กฎหมายที่คล้ายๆกันนะ ก็ต้องมี holiday แล้วก็ holiday pay ให้ให้ระยะเวลาวันหยุดเราแล้วแต่ประเทศว่าจะได้เท่าไหร่อย่างในนิวซีแลนด์ได้ สี่ สัปดาห์ในออสเตรเลียจะได้ สี่ สัปดาห์เช่นกันอันนี้ยุ้ยไม่มั่นใจนะคะ เรื่องออสเตรเลีย
อืม
อ่าแล้วก็หากใครมานะก็ต้องได้อย่างน้อยก็ต้องได้อ่า minimum wage นะคะ แล้วก็อาจจะมี
อืม
holiday pay ด้วยเอ่อเรา
ไม่อาจจะมีต้องมี minimum wage แล้วต้องมี holiday pay
ต้องมีเออเออ อืม
เออ
แล้วอาจจะมี benefit อะไรอย่างอื่นอีกนะคะ
อืม
ซึ่งหากใครไม่ได้ตามนี้ อันนี้เป็น basic พื้นฐาน หากใครไม่ได้ตามนี้เนี่ย เราสามารถฟ้องร้องได้เลยนะคะ เราสามารถโทรไปที่เขาเรียกอะไรอะเหมือนกับ
ใช่ Labor
อ่า Labor คือเหมือนกระทรวงแรงงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืมอืมอืม
ก็เข้าไปบอกเขานะคะว่าเราเป็นใครอะไรยังไงเนาะ แล้วก็แจ้งอะไรไปอย่างนี้ได้ค่ะยุ้ยไม่พูดถึงเรื่องเออเก็บหลักฐานไว้อะไรอย่างนี้แล้วเราก็แจ้งไปได้เลยค่ะมีการฟ้องร้องเนี่ยเรื่อยๆเลยนะจริงๆตามที่ยุ้ยเคยเห็นเนาะจูนเคยได้ยินไหม
อืมเก็บหลักฐานเก็บหลักฐานไว้ <chuckles> เพราะ นิวซี ใช่นิวซีแลนด์ประเทศขี้ฟ้องบอกเลย <chuckles> เอ้ยที่
<laughs> เออจริง
เออประเด็นที่มาคุยเรื่องเนี้ยเพราะว่าเห็นว่าด้วยความที่จูนกับยุ้ยเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็เห็นว่าคนที่ติดตามช่องยุ้ยอะส่วนมากก็จะเป็นคนไทยที่อยากจะมาทำงานที่นิวซีแลนด์เนาะ
อืม อืม ใช่ค่ะ อืม
เออเราก็เลยมองว่าเอ้ยอยากที่จะมาแชร์ในเรื่องที่เราพอรู้แล้วมันประจวบเหมาะตรงที่ว่า
อืม อืม
เออเนี่ยเรามา holiday พอดียุ้ยเขาก็งงว่าอ้าวโหจูนอะไรจะยาวขนาดนั้น
ใช
เออ จะเที่ยวอะไรข่ นาดนั้น เธอไม่ทำงานเลยเหรอ ฉันเห็นเธอเที่ยวเกาะเหนือตั้งเป็นสองสาม week แล้วนี่เธอยังมาลงมาเกาะใต้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เห็นไปไถล sand
<chuckles>
sand dune <chuckles>
เออ ก็เลยบอกว่าเออก็เลยเล่าให้ยุ้ยฟัง
โอ้
ยุ้ยก็เลยเออสนใจ
อืมหวังว่าข้อมูลที่ยุ้ยนำมาพูดถึงในวันนี้นะคะ
อืม
จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็เผื่อว่าใครอยากจะมาทำงานที่นิวซีแลนด์เนี่ย ก็เลยจะได้ลองดูว่าเราเนี่ยจะได้รับอะไรบ้าง benefit หรือว่าสิ่งที่เราควรจะได้
อืม
สิ่งที่เราไม่ควรได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมันเป็นแค่แบบจุดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ แบบเล็กๆเสี้ยวหนึ่งของอาสัญญาหรือว่าเสี้ยวหนึ่งของกฎหมายแรงงานของในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ก็วันนี้เนี่ยที่เรามี topic เนี้ยเนี่ยเพราะว่าจูนเนี่ยมาเที่ยวที่เกาะใต้เนาะมาแวะหายุ้ยที่พิกตันนะคะ
อืม อืม
ยุ้ยก็เลยแบบว่าเอ้ยลองมาถามดูว่าจูนมากี่วันมายังไงแล้วยุ้ยก็เซอร์ไพรส์มากเลยว่าโหจูนมาหนึ่งเดือนเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยได้รับ benefit ได้รับ benefit ได้รับ holiday ที่ยาวมากเลยค่ะ เป็น holiday ที่แบบว่าโห ยาวนานจริงๆเนาะยุ้ยไม่เคยเที่ยวที่ไหนแบบว่ายาวนานได้ขนาดนี้เลยอะ
อืม
อืมนั่นแหละยุ้ยก็แนะนำว่าหากใครสนใจนะคะ ที่จะมาทำมาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ก็ให้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ จะได้ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบในอนาคตนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะก็ฝากติดตามช่องยุ้ยด้วยนะคะ หากใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ยุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็ของช่องจูนด้วยนะคะ
ใช่จูนโกะเม้ามอยค่ะก็
เย
search ใน YouTube ได้นะคะ
้
จูนโกะเม้ามอยก็เข้าไปดูได้ คอนเทนต์ของยุ้ยของจูนเนี่ย
อืม
ก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตที่ประเทศนิวซีแลนด์
อืม เนาะเออ
จูนเชื่อว่าถ้าใครสนใจประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย search ที่ช่องยุ้ยหรือ search ที่ช่องจูนเนี่ยจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่เนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ช่วงนี้ขอนิดนึงแล้วกันเที่ยวก็เลยจะขอลงคอนเทนต์เกี่ยวกับเที่ยวเยอะหน่อยนึง เดี๋ยวยังไงก็
ดีค่ะ
จะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะกลับมาคุยคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องการเรียนแล้วก็การทำงานเหมือนเดิมค่ะ
อ
โอืเคก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ
มโอ้ วันนี้ก็ขอบคุณจูนมาก ๆ เลยที่สละเวลาเนาะแล้วก็มาเที่ยวหายุ้ยด้วย
ได้ดีใจดีใจ
ก็ไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวหายุ้ยเท่าไหร่เนาะเพราะว่าแบบบางคนเนี่ยเขาบินมาเนาะเขาก็จะไม่ได้แบบว่าเอารถขึ้นเรือหรือว่าแบบมาทางเฟอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าจะไม่ค่อยเจอใครเลยบางคนเขาก็แบบไปไครสต์เชิร์ชแล้วก็พิกตันเมืองเล็กๆ
ใช่
คือไม่มีใครผ่านยกเว้นว่าจะต้องมาใช้เฟอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไม่ค่อยมีใครมายุ้ยนะเนี่ยเป็นคนแรกๆเลยที่มาเที่ยวหายุ้ยหากใครที่จะมาเที่ยวนะคะ
เออ
ในประเทศนิวซีแลนด์คนไทยที่มาเที่ยวนะ มาถ้าเกิดมาทางเฟอร์รี่นะ มาแล้วก็มาต้องแยกหายุ้ยหน่อยก็ได้ค่ะเดี๋ยวยุ้ยพามาทานกาแฟ
อืมอืมอืมโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
เนาะอืม โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
มาค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย